สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends กันนะครับโดยคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมผมจะมาสอนนะครับผมนะ rerun คลิปแล้วกันนะผมถือว่าเป็นการ rerun คลิปสอนผู้เล่นใหม่ หรือกลางบางคนนะผมนะที่ยังแยกไม่ออกนะผมว่าบอทในเกมนี้หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับโดยบอทในเกมนี้นะผมก็ผมเห็นในกลุ่มค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะผมหรือเคยมีคนมาเคยถามผมในไลฟ์อยู่นะผมว่า แยกบอทในเกมนี้ยังไงนะผมนะซึ่งวิธีการแยกบอทเนี่ยในเกมนะก็มีค่อนข้างจะเยอะหรือไม่เยอะนะผมนะมันไม่เยอะอยู่หรอกแต่ก็ มันแยกง่ายนะเออถึงแม้มันจะแลดูเหมือนมีเยอะแต่มันก็แยกค่อนข้างง่ายนะผมแค่มองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะแยกได้อยู่นะครับผมนะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นที่เก่าแล้วก็อาจจะมีสับสนบ้างนิดนึงนะผมระหว่างบอทกับผู้เล่นใหม่นะฮะแต่ก็บอกเลยนะผมเกมนี้บอทค่อนข้างฉลาด นะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าโดน train มาอย่างหนักหน่วงนะผมทำให้แม่งถ้าเป็นคนก็คือกล้ามเป็นมัดๆอ่ะนะผม <laughs> เออทำนองนี้นะครับผมนะกล้ามเป็นมัดๆเลยสำหรับบอทในเกมนี้นะผมค่อนข้างจะเก่งนะครับมาเพราะฉะนั้นนะผมวันนี้ก็จะมาสอนนะผมวิธีการแยกบอทนะผมว่าถ้าเราเข้าเกมไปแล้วเนี่ยจะแยกบอทยังไงนะครับผมนะ What if เราอยู่ในเกมนะผมอย่างแรกสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ skin นะครับผม skin ของบอทนะครับ skin ของบอทนะผมจะไม่ไม่มีทางนะบอทส่วนใหญ่นะผมจะไม่มีทางเป็น skin ระดับ epic ไว้ทุกคน บอทในเกมนี้นะผมจะมี skin ถึงระดับอ่านี่นี่ผมพูดถึงบอทสโนนะจะมี skin แค่ระดับสีฟ้าเท่านั้นนะผมนะซึ่งจะเป็นบาร์ skin ด้วยนะผมไม่ได้มีถึงครบนะผมนะ บอทจะไม่มี skin ระดับสุดยอดหรือ epic นั่นเองนะครับ นี่คืออย่างแรกที่เราจะเห็นนะผมสำหรับบอทนะผมต่อมาก็คือชื่อนะผมอย่างแรกเลยก็คือผมขอยกตัวอย่างชื่อไทยก่อนแล้วกันนะผม ชื่อไทยนะผมบอทชื่อไทยในเกมที่ผมขอเปิดให้ดูเลยนะผมประวัติการต่อสู้นะฮะไม่รู้จะให้ดูได้หรือเปล่าดีปึ๊บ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 อันนี้เล่นไปซะเยอะเชียว อ้าวดูไม่ได้นะผมค่อนข้างไกลนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองแคปให้ดูนะผมคือบอทในเกมนี้จะมีชื่อไทยที่ค่อนข้างจะยาวนะผมและชื่อมันค่อนข้างจะเป็นคำเป็นหน่วยอ่ะเออแบบสมชายหมายปองนะผมอ้าหวังอยากรักอะไรทำนองนี้นะผมมันจะเป็นชื่อเสี่ยวหน่อยนะผมได้ยาวๆหน่อยนะครับ เกมนี้นะทุกคนเราไม่สามารถตั้งชื่อไทยได้ยาวเกินไปนะครับผมถ้าตั้งสมมติว่าผมตั้งชื่อยิ้มอ่อนใช่ไหมถ้าไปตั้งแบบยิ้มอ่อนโคตรจะโคตรเก่งอะไรทำนองนี้ยิ้มอ่อนเก่งโคตรโคตรอะไรทำนองนี้อาจจะตั้งไม่ได้นะผมมันยาวเกินเนาะมันจะตั้งได้ไม่ไม่ยาวมากสำหรับชื่อไทยในเกมนี้นะผมแต่ บอทจะตั้งได้ยาวนะครับผมชื่อของบอทมันจะค่อนข้างยาวนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าบอทชื่อยาวทุกตัวนะมันก็มีสั้นบ้างยาวบ้างนะส่วนใหญ่ชื่อไทยมันจะเป็นชื่อแบบตรงๆเลยอ่ะเออเอาหวังอยากรักนะผมเออเจ๊เองอะไรทำนองเนี้ยมันจะเป็นชื่อแบบ ไทยแบบไทยจ๋าๆเลยนะผมนะครับประมาณนี้นี่คือบอทชื่อไทยนะครับผมนะเออผมจำชื่อหนึ่งได้คืออะไรนะนานาลีนาวีอะไรทุกอย่างนะผมเออจันทรานาลีนะผมอะไรทำนองนี้นะเออชื่อบอทมันจะเป็นแบบนี้นะครับต่อมานะครับผมชื่อแบบอิงนะผมชื่อแบบอิงเนี่ยจะแยกได้ง่ายมากนะครับ ชื่ออิงของบอทนะผมมันจะเป็นชื่อแบบว่า มีตัวเลขเข้าไปผสมนะครับผม ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมชื่อบอทอิงนะจะมีส่วนใหญ่นะบอทที่มีเป็นอ่าชื่ออิงหรือชื่ออังกฤษนะครับผมนะจะมีตัวเลขเข้าไปผสมนะครับยกตัวอย่างก็คือสมมุติว่ามีบอทชื่อ Besperz นะ B E S P E R Z นะครับผมนะ P R C นะครับผมนะก็อาจจะเป็น B E ห้า P E R หก อะไรทำนองนี้นะครับผมประมาณนี้ หรือ P ส่วนใหญ่จะเป็นเลขศูนย์มากกว่าเราไม่ค่อยมี ห้า หก อะไรพวกนี้หรอกนะผมจะเป็น B E ศูนย์ เออ P E R ศูนย์เหมือนกันอะไรทำนองเนี้ยนะครับส่วนใหญ่บอทมันจะมีตัวเลขผสมอยู่ในชื่อนะครับผมแล้วมันจะแลดูไม่ค่อยเข้ากันอะไรทำนองนี้นะครับและส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะผมใช้คำว่าส่วนใหญ่นะผมจะเป็นเลขศูนย์ทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ก็คือเรื่องชื่อของบอทนะผมก็นี่คือสิ่งที่เราจะสามารถสังเกตได้แน่นอนนะครับ และอย่างสุดท้ายแล้วผมเกี่ยวข้องกับเรื่องชื่อเหมือนกันก็คือบอทจะไม่มีกิลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอทจะไม่มีกิลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะในเกมนะครับผมเราจะไม่เห็นบอทมีกิลแน่นอนนะครับถ้าเข้าเกมไปคือถ้าเขามีกิลอ่ะคนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออแต่ถ้าเขาไม่มีกิลอ่ะกลายเป็นบอทแน่นอนนะครับผมนะแต่ก็ใช่ว่าคนที่ไม่มีไอ้คนที่มีกิลจะเป็นบอทไม่ได้นะครับผม What if เราเล่นคนสองเอ้ยเราเล่นไปทั้งหมดแล้วเป็นคนหมดใช่ไหมแต่ถ้าฝั่งเขามันหลุดก็กลายเป็นบอทนะครับผมนะ <laughs> เออถ้าหลุดก็กลายเป็นบอทแล้วทุกคน เกมนี้นะครับผมถ้าเราเจอบอทก็คือจะไม่มีกิลแต่ถ้าเราเจอคนแล้วแบบทรงๆแล้วการเล่นเหมือนบอทนะก็คือ เขาหลุดนะครับประมาณนี้พอหลุดแล้วจะกลายเป็นบอทนะฮะไม่ได้ยืนนิ่งนะครับผมและอย่างต่อมานะผมก็คือสไตล์การเล่นของบอทนะครับอันนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะผมจะพูดถึงสไตล์การเล่นของบอทนะครับผมบอทเนี่ยจะมีการเล่นนะผมที่ค่อนข้างจะ fix นะครับเออการเล่นของบอทนะผมผมจะแยกเป็นแบบว่าข้อย่อยเรื่อยๆเลยแล้วกันนะผมอย่างแรกเลยนะอย่างแรกเลยก็คือบอทนะผมจะไม่ตีเราถ้ามาตามใดที่มันยังไม่เดินเข้าวงนะผมอันนี้คือผมพูดถึงบอทยืนแดนนะ บอทจะไม่ตีเรานะผมตราบใดที่มันยังไม่เดินไม่ถึงวงนะครับถึงเราจะเดินไปดักหน้ามันมันก็จะเดินผ่านเราเหมือนเราเป็นร่างไร้วิญญาณนะผมประมาณนี้มันจะไม่ตีเราตราบใดที่มันยังไม่เข้าวงนะผมสำหรับบอท นะครับ แต่นะแต่แต่แต่ <laughs> ถ้าเราไปแย่มันมากๆนะผมนะหรือเราไปสะกิดมันเยอะๆนะผมมันก็อาจจะหันมาสวนได้เหมือนกันนะคะมันก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่ตีเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออก็มีแอบหันมาสวนได้เหมือนกันสำหรับบอทนะฮะแบบกูไม่ไหวแล้วนะเออกูหันสวนแม่งเลยนะผมสำหรับบอทเนาะ <laughs> ต่อมานะผมก็คือบอทในเกมนี้จะโคตรเปิดโปรล็อกเป้านะผมโปรล็อกเป้าคืออะไรนะผมให้คนทุกคนนึกถึงเกมแนว เอฟ พี เอส ที่มันมีโปรใช่ไหมมันจะแบบเหมือนเป้ามันจะดูดไปหาคนอ่ะเออนึกสภาพบอทเกมนี้ก็เป็นประมาณนั้นนะผมเพราะว่ามันก็คือบอทแต่ว่ามันมันขยับโดย เอ ไอ ที่ถูกสั่งการมาแล้วนะผมว่าอ่าเป้าเนี่ยต้องโดนแล้วมันถึงจะกดตีอะไรทำนองเนี่ยนะผมประมาณนี้หลายจังหวะนะมันจะมี combo เทพๆนะผมนะที่บอทมาทำได้แต่คนไม่สามารถทำได้ก็มีเยอะนะครับ กว่าคนจะทำได้คือต้องฝึกชิบหายนะผมแต่บอทมาทำได้แบบ easy นะผมเพราะมันเปิดโปรล็อกเป้าเนาะอารมณ์ประมาณตียังไงก็แบบ ค่อนข้างจะโดนอ่ะเออค่อนข้างจะแม่นยำอ่ะโปรล็อกเป้าอ่ะโปรแม่นอ่ะนะครับผมประมาณนี้อันนี้คือบอทนะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้เลยนะผมมันก็ขยับช้าอะไรพวกนี้นะผมแค่ เวลามันกด skill หรือกดอะไรเนี่ยจะแบบว่ามีอัตราการโดนมากกว่าคนนั่นเองนะผมนะไม่ว่าจะเป็นคนมือใหม่มือกลางหรือผมนะผมที่พลาดก็มีโอกาสพลาดกันได้ใช่ไหมแต่บอทในโอกาสจะพลาดค่อนข้างน้อยนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับผมบอทจะไม่ยืนอยู่นิ่งนะครับ What if บอทมันเดินเข้าวงไปแล้วสามคนนะผมแล้วมันไม่มีศัตรูอยู่ใช่ไหมมันจะเดินอยู่ตลอดเวลาในวงนะผมมันจะไม่มีทางยืนอยู่นิ่งๆที่ พื้นเด็ดขาด บอทจะไม่มีทางยืนอยู่นิ่งๆเด็ดขาดนะผมบอทที่ยืนอยู่นิ่งเนี่ยมันจะนิ่งไปเลยนะผมมันคือ bug นะฮะมันเคยมีกรณีของด่านนี้นะผมเปิดให้ดูนะมันจะเป็นด่านอ่าซ้ายขวานะผมนี่ผมเรียกด่านซ้ายขวานะสถานีอวกาศบีฮัตกะอะไรไม่รู้เนี่ยแหละนะผมนะถ้าบอทมันกระเด็นไปปิ้วไปโดนตรงข้างบนนะผมเมื่อก่อนนะผมไม่รู้ตอนนี้จะเป็นยังไงแต่ผมไม่ค่อยได้เจอละไม่ค่อยได้เล่นนะผมนะมันจะ บอทมันจะนอนนิ่งอยู่ตรงวงข้างบนนะครับผมถ้าเราไม่ไปยุ่งกับวงข้างบนมันก็จะไม่ลงมาเลยอะไรทำนองนี้นะครับและมันก็จะไม่เปลี่ยนเป็นบอทด้วยนะถ้าคนมันนิ่งมากๆเลยคนนิ่งนานๆนะเขาจะเปลี่ยนเป็นบอทใช่ไหมแต่ถ้าบอทนิ่งก็คือนิ่งเลยนะผมไปเลยนะผมนอนหลับยาวนะสำหรับบอท <laughs> ประมาณนี้นะครับผมบอทมันจะไม่อยู่นิ่งเนาะถ้านิ่งก็คือนิ่งยาวประมาณนี้นะครับต่อไปนะผมจะเป็นอันใหม่ที่เขาเพิ่งเพิ่มมาเมื่อไม่กี่ patch ที่แล้วนะผมก็คือ ถ้าบอทอยู่ใกล้ item นะครับผมบอทมันจะเดินไปเก็บทันทีนะผมมันจะมุ่งไปหา item ทันทีนะครับอันนี้คือระบบใหม่ที่เขาปรับมาไม่รู้ทำไมนะบอทมันจะค่อนข้างจะมุ่งหน้าหา item นะผมค่อนข้างมุ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับ ถ้ามัน อยู่ใกล้ item อ่ะเออมันจะมุ่งไปเก็บทันทีนะครับผมแต่ก็ไอเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มใหม่นะผมมันก็เลยเหมือนกับว่ามี bug อยู่นะผมก็ไอเหมือนที่ผมบอกก็คือมันไม่นอนนิ่งนั่นแหละนะฮะ bug คล้ายๆกันก็คือถ้ามันอยู่ใกล้ item แล้วมันเหมือนจะออกไปเก็บ item แต่มันก็เหมือนกับว่ามีคำสั่งที่แบบว่าต้องเข้าวงมาอะไรแบบนั้นนะมันก็จะกลายเป็นว่าเดินไปวงกลมอ่ะแบบเดินซิกแซกซ้ายขวาซ้ายขวาเรื่อยๆนะผมจะไปเก็บ item ทันทีหรือจะมาเข้าวงอะไรทำนองนี้นะผมมันจะทำให้บอทอะยืนอยู่แบบว่าเดินยึกยักอยู่นอกวงอะอะไรทำนองนี้นะครับเออคือมันก็ถือว่าเป็นการเป็น bug ของบอทในรูปแบบใหม่นะผมก็คือยังเออเหลืออยู่นะฮะนี่ไม่รู้จะไปเก็บ item หรือว่าจะไอ้นี่ดีนะผมจับปลาสองมือไม่เป็นนะผมบอทเกมนี้นะฮะ <laughs> บอทมันค่อนค่อนข้างจะอ่ามุ่งหน้าทำในคำสั่งเดียวนะผมก็ตามสไตล์บอทหรือคำสั่งในเกมอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะผมนะคำสั่งในคอมพิวเตอร์นะผมมันก็จะค่อนข้างมุ่งหน้าอะไรทำนองนี้มุ่งหน้าทำตามคำสั่งนั่นเองนะครับและก็นะผมการเล่นบอทของแต่ละสายหรือแต่ละตัวละครนะผมมันจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับนี่นะผมนะบอทนักแม่นปืนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ขอบวงนะผมไม่ขอบนอกก็ขอบไหนเนาะบางทีแม่งไม่เข้าวงเลยก็มีนะสำหรับบอทนักแม่นปืนนะฮะประมาณนี้นะบอทมันจะสไตล์กันแล้วมันจะไม่เหมือนกันสำหรับแต่ละแต่ละตัวละครนะครับบอทที่ค่อนข้างจะเทพนะผมในสมัยก่อนนะสมัยที่จำไม่ได้แล้วนะก็คือบอทมือสังหารเนาะอย่างหมานะผมหรือเลสและกูเลไนนะผมจะค่อนข้างเทพเลยทีเดียวเชียวก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับการเล่นของบอทในยึดดินแดนนะผมนั้นเน้นย้ำอีกครั้งว่าเป็นบอทในยึดดินแดนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าอืม บอทการบอทเล่นในดินแดนอ่ะมันค่อนข้างโหดนะทุกคน เออนะครับผมก็ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นอะไรเยอะนะฮะไม่ถือว่าไม่ผิดมากนะครับผมแบบนี้มาต่อไปนะผมถึงแม้เราจะดูการเล่นของมันนะเราก็ไม่มั่นใจว่าเป็นบอทหรือเปล่านะผมแบบเล่นไปเชื่อแม่งบอทหรือเปล่านะหรือมือใหม่บางที่สำหรับผมนะผมนั่นหรือคนในดิสของผมนะผมพวกที่แบบว่ามีชั่วโมงบินสูงๆได้เล่นมาพันๆชั่วโมงเนี่ย บางทีก็แอบแยกไม่ออกระหว่างบอทกับมือใหม่นะฮะเออ ถึงเอาตรงๆนะทุกคนผมให้ค่านะผมเกมเนี่ยบอทจะเก่งกว่ามือใหม่นะ <laughs> เออถึงบอทมันจะเก่งกว่ามือใหม่แต่บางทีเราก็งงไงว่าเราเล่นแบบปกตินะผมอะไรทำนองนี้ใช่ไหม เราก็แยกไม่ออกว่าเอ๊ะไอ้นี่คนหรือบอทนะให้เรากดดูภาพโปรไฟล์ตัวละครนะผมแบบนี้นะครับเนี่ยดูประวัติการต่อสู้นะผมแล้วก็ลองส่องดูนะฮะสมมุติว่าอ่ะทุกคนเห็นไหมลูซี่แมริวนะผมนะลูซี่แมริวนะผมคนดีนะ what if เขาไม่มีกิลนะผม what if แบบผมเห็นเนี่ยในเกมนะไม่เห็นกิลนะเออเล่นไปไม่เห็นกิลนะผมก็ลองกดส่องก็ไปดูกดไปปุ๊บกดโปรไฟล์นะครับผมมันจะค่อนข้างแตกต่างกับที่เห็นนะฮะบอทอะผมบอกแล้วใช่ไหมว่าบอทจะไม่มีกิลแน่ๆนะผมแต่บางครั้งที่เรามากดดูโปรไฟล์ของเขา บอทจะมีกิลนะฮะเออดูโปรไฟล์ของบอทจะมีกิลนะครับผม ย้อนกลับไปข้อแรกที่ผมบอกก็คือในเรื่องชื่อเนี่ยบอทจะไม่มีกิลแน่นอนนะปะล่ะนะครับเออประมาณนี้นะผมนะถ้ามากดดูโปรไฟล์ก็อาจจะมีกิลอยู่ข้างนอกนะครับผม และก็ จำนวนการเล่นมันจะแปลกๆอ่ะเออนะครับผมประมาณนี้นะก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับวิธีการแยกบอทในเวอร์ชั่นเอ่อสองพันยี่สิบห้าแล้วกันนะผมเป็นวิธีการแยกบอทรูปแบบใหม่ที่เพิ่มมาข้อเดียวนะผมไม่ต่างจากเดิมเยอะหรอกนะผมคลิปนี้ก็มา rerun ให้ฟังนะฮะเผื่อใครยังแยกบอทไม่ออกจริงๆนะผมนะ ไม่รู้ว่าผมทำคลิปแยกบอทไปกี่คลิปแล้วนะผมแต่นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ของบอทนะผมก็คือเดินไปเก็บไอเทมนะครับสุดท้ายนี้แล้วนะผมถึงแม้บอทเนี่ยมันจะ เป็นบอทก็จริงแต่มันก็ค่อนข้างเก่งพอสมควรนะครับผมเหมือนที่ผมพูดไปเนาะบอทมันจะเก่งกว่ามือใหม่นะฮะผมให้ค่าบอทเนี่ยจะค่อนข้างเก่งกว่ามือใหม่นะครับผมเพราะว่ามันมีเหมือนมีคำสั่งล็อกตายตัวนะผมแต่มือใหม่คือแบบว่าเหมือนยังทำอะไร ไม่เป็นนั่นเองนะผมนะเหมือนก็ว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรนะครับผมแต่บอทมันมีคำสั่งตายตัวเพราะฉะนั้นนะผมไม่ว่าจะมือใหม่ หรือมือกลางหรือแม้กระทั่งผมเองนะผมก็มีโอกาสแพ้บอทได้เหมือนกันนะครับผมถ้า ยิ่งกรณีของผมนะถ้าเจอคนหนึ่งบอทสองนะครับผมนะหรือแม้กระทั่งคนคนเดียวในห้องนะแบบที่มีเป็นคนนะนอกนั้นเป็นบอทหมดเลยนะก็มีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันนะผมก็ขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยนะ เออขึ้นอยู่กับตัวละครของบอทด้วยนะผมแต่ละตัวละครมันเล่นไม่เหมือนกันนะผมบางตัวบอทก็ค่อนข้างจะเยี่ยมนะฮะบอทแม่นปืนเนี่ยเออระดับเราเนี่ยมันจะค่อนข้างยืนอยู่นอกวงนะผมไม่ยืนอยู่ในวงนะครับอันนี้คือสไตล์การเล่นของบอทนะครับผมก็มีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันนะผมถ้าเราแพ้บอทก็ไม่ต้องเสียใจเยอะนะครับผม <laughs> เออผมก็แพ้บ่อยเหมือนกันนะผมเคยแพ้เหมือนกันนะเมื่อก่อนนี่ผมเคยเล่นนกเนี่ยแหละนะผมแล้วไปเล่นกับบอทแล้วมันก็เคยแพ้เหมือนกัน นะครับประมาณนี้และก็นะผมการเจอบอทในเกมนี้นะครับจะเจอจำนวนเท่ากันเสมอ What if ผมเล่นไปทีมมีสามคนใช่ไหมถ้าฝั่งผมมีคนหนึ่งคน และฝั่งตรงข้ามมีคนหนึ่งคนนะผมนะจะมีบอทสองคนเท่ากันไม่มีทางที่เราเจอคนหนึ่งเราฝั่งเราเป็นคนหนึ่งคน แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นคนสามคนเนี่ยไม่มีทางนะครับยกเว้นแต่ว่าฝั่งเราหลุด จะกลายเป็นบอทเออวัดคือรอบนั้นก็คือเจอคนสามเท่ากันนั่นแหละแต่แค่ฝั่งเราหลุดอะไรเท่านั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นบอททีหลังนะครับผมจะไม่มีทางเจอไม่เท่ากันเด็ดขาดสำหรับบอทนะฮะถ้าเราไปสองแล้วก็จะมีโอกาสเจอคนสองบอทหนึ่งหรือไม่ก็เจอบอททั้งหมด นะครับประมาณนี้บอทจะเท่ากันเสมอนะฮะไม่ฝ่ายตรงข้ามบอทล้วนก็ต้องเป็นจำนวนคนที่เท่ากับเราเสมอนะครับผมเอาล่ะทุกคนในคลิปนี้ก็หวังว่านะผมทุกคนที่รับฟังนะผมจะสามารถแยกบอทได้โดยฉับพลันนะผมพอเข้าเกมปุ๊บก็รู้ว่าเป็นบอทนะผมประมาณนี้นะผมก็หวังว่าทุกคนจะแยกบอทกันได้นะครับแล้วก็ถึงแม้เราจะแพ้บอทก็ไม่ต้องเสียใจนะผมบอทเกมนี้มันเก่งจริงๆโอเคนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ